นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เพลงฮิตวักทอง คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ที่กลับมาเป็นมีมดังอีกครั้งในโลกออนไลน์ เสียงร้องจากอดีตหมอลำ เดือนเพ็ญเด่นดวง ท่ามกลางดราม่ามากมายจากคำตรงตรงแรงแรงจากท่อนเพลงนี้ล่าสุดเจ้าตัวเดินทางมาออกสื่อครั้งแรก ตั้งโต๊ะเคลียร์ผ่านรายการ โต๊ะหนูแหม่ม ที่ฉกตัวมาจากท้องไร่ท้องนา ถามถึงความฮอตที่ตอนนี้ว่างว่าคิวโชว์ตัวแน่นๆยาวไปถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ ก่อนหน้านี้อำลาวงการหมอลำหายไปกว่า ยี่สิบ ปีไปทำนาค่ะ ใช้ชีวิตปกติทุกวันนี้เลี้ยงปลาค่ะ เป็นเกษตรกรเต็มตัวเลี้ยงหลานปลูกข้าวเองทำนาเอง ทำกับพ่อกับแม่ก็เป็นอะไรที่พอกินอยู่นะ เศรษฐกิจพอเพียงไงแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรกิน ตอนทำงานคิดถึงเวทีไหมก็มีบ้างช่วงที่เราคิดถึงว่าอยากกลับไปเป็นนักร้องคือเก่า เราคิดในใจว่ามันคงจะดี แล้วทำไมกลับมาดังเปรี้ยงปร้างท่ามกลางดราม่าเยอะมาก ก่อนหน้านี้มีคนไปลงเพจหมอลำพันแท้ แล้วลูกสาวเราเอาไปแชร์ลง ติ๊กต็อก คือแม่ไม่รู้อะไรเลย เราเป็นแค่ชาวนาธรรมดาเฉยๆดังมาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราอยู่ที่นาเฉยๆพอเป็นประเด็นก็ตกใจเลย ตื่นเต้นสมัยก่อนก็ยอมรับว่าเราก็ร้องแบบนี้จริงๆ ดูตามสถานการณ์หน้างานว่าร้องแบบไหนจะเจาะใจคนฟังได้พอมันดังขึ้นมาตกใจมากเลยงงมากเหมือนกัน มีรายการหลายรายการไปหาถึงบ้านและติดต่อมาเยอะมาก เพราะว่าเราก็ไม่ได้แต่งตัวไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็เป็นแค่ชาวนาธรรมดาธรรมดา เห็นว่าตอนนี้กลับมามีงานเยอะมาก คิวโชว์ตัวยาวเลย ตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตและก็มีรีวิวส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นพวกรีวิวสินค้าพวกขนม พวกครีม ดีใจมากอย่างขนมรีวิวครั้งแรกได้ หนึ่งพัน บาทหลักจากนั้นก็มี หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ที่ผู้จัดการนะคะน้องปิ่น ลูกสาวแม่เป็นผู้จัดการอยู่ที่ว่าเขาจะดูงานอะไรให้แม่ เขาจะ present งานแม่ทุกอย่างเป็นลูกสาวคนโตส่วนคิวร้องเพลงตอนนี้ถึงเดือนธันวาคมแล้ว เริ่มมีงานโชว์ตัวส่วนใหญ่จะเป็นงานร้องหมอลำไปกับทัวร์หมอลำ ไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ยังพอรับไหวอยู่ค่ะ ตื่นเต้นมากดีใจมาก แต่เราก็ทำตามสเต็ป มีโอกาสจะขึ้นเพลงใหม่ตีเหล็กตอนร้อนไหมตอนนี้ก็มีคุยคุยอยู่ค่ะ บริษัทก็มีคุยคุยมาบ้าง แต่เราก็ยังไม่ถือว่าที่จะรับตอนนี้ไง คือตอนนี้เรามีงานในจุดนี้เราควรทำงานในจุดนี้ให้ดีก่อนคิดไว้อย่างนี้ ส่วนงานเพลงก็มีบริษัทติดต่อเข้ามาแล้ว